สำนักงานเกษตรอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ภูมิใจนำเสนอรายการเกษตรอุดรออนทัวร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกษตรอุดรออนทัวร์วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอกุดจับพาทุกคนมาพบกับสวนทุเรียนเงินล้านนะครับ พามพามพามเดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรเจ้าของสวนกันเลยนะครับ และเราได้มาถึงสวนทุเรียนเกษตรกรแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ให้คุณพ่อและคุณแม่แนะนำตัวก่อนเลยครับ เชิญคุณพ่อครับ แนะนำตัวครับ
ครับผมนายโฮมผู้เพ่งใจครับ เป็นเจ้าของสวนทุเรียน พ่อโฮมแม่หนอมครับ
สวัสดีค่ะ แม่ถนอมผู้เพ็งใจค่ะ
ก่อนที่พ่อจะมาปลูกทุเรียนนี่พ่อได้ปลูกอะไรก่อนครับ
แต่ก่อนปลูกไอ้ยางพาราครับ แถวนี้ครับมีแต่ยางพารา ก็ใจมันมักครับ เพราะว่าที่ใจมักใจชอบก็คือว่ากรีดยางซุมื้อเฒ่าอายุหลายมามันก็เมื่อยล้ามันกรีดบ่ได้แล้วบัดนี้ก็เลย ตกลงกันว่าคือ รื้อยางออกมาปลูกทุเรียนครับ
แล้วได้แนวคิดมาจากไหนครับว่าทำไมต้องเป็นทุเรียนครับ
ส่วนมากที่แนวคิดพ่อนี่ก็คือมาจาก YouTube ส่วนมากที่มาจาก หลักๆก็คือ อยากปลูกเจ้าของเองเลย
เรา
บ่
ลองผิดลองถูกมานานหรือยังครับกว่าจะได้ผลผลิตขนาดนี้ครับ
ก็ คือคำว่าลองผิดลองถูกคือผมลองเทื่อเดียวก็คือสำเร็จเลยครับ
อืม
อันนี้คือต้นแบบเลยจ้ะ
แรกๆที่ปลูกพ.ศ. 62ครับที่ปลูกเริ่มคือ6ต้นครับ พอดีปลูก6ต้นปุ๊บปลูกแล้วมันก็ทรงงามเบิ่งอาการของมันก็งามขึ้นก็เลยคิดว่า มันเป็นตาได้ผลได้นั่นอยู่ผมก็เลยสิคิดไปทางอย่างว่าสิโละยางเพื่อสิขยายหลายกว่านี้ครับ พอดีปลูกไปปี62พอดีปี2ปี6เดือนมันก็ได้ผลแล้วครับได้หมากได้หน่วยแล้วครับ
แสดงว่าทุเรียนนี้เป็นตั้งแต่ปีที่แล้วหรือปีนี้ปีแรกครับ
ปีที่3แล้วครับที่ทุเรียนออก
อ๋อเป็นมา3 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้อายุจักปีครับที่ปลูกมา
ต้นนี้ 6ปีครับ
6 ปี แสดงว่าปีที่4ก็ได้ผลผลิตแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าต้นขนาดนี้ได้ประมาณกี่ลูกครับ
ปีนี้ได้
50 กว่า
50กว่าลูกครับ
โอ้50 กว่าลูก ลูกละประมาณกี่โลครับ
ลูกจาก6 โลลงครับ
โอ้ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ40โล
ครับ
200โลนะครับตอนนี้ต่อต้น โลละเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่เราขายอยู่
ที่ขายหน้าสวนก็คือมันเป็นทุเรียนที่ออร์แกนิกครับ เพราะว่ามันบ่มีสารมีหยังก็คือ200ครับ
โอ
ขั้นต่ำก็
้แสดง
ข
130
ว่า
ั้นต่ำกัน 130
ต้นหนึ่งก็ได้ประมาณ 40,000 นะครับเรามีทั้งหมดกี่ต้นนี่รายได้
ที่เป็นอาจารย์ก็คือ6ต้นครับ
โอ้6 4 24ปลูกทุเรียนปีหนึ่งได้ประมาณ 200,000 บาทครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจในการปลูกทุเรียนเดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อและคุณแม่พาไปชมเทคนิคในการปลูกทุเรียนไปเลยครับ ตอนนี้ในสวนเราปลูกทุเรียนแล้วเห็นมีต้นเงาะมีต้นอะไรอีกมั่งครับพ่อตอนนี้
มีเงาะมีมังคุดครับ
ใหญ่
แล้วก็ลำไย
โอ้
แล้วก็
มะยงชิด
มะยงชิด
เงาะนี่เราให้ผลผลิตแล้วใช่ไหมครับ
ให้แล้วครับ
จ้า
โอ้ให้มากี่ปีแล้วครับพ่อ
เงาะก็ พร้อมกันกับทุเรียนครับ
โอ
หลายปี้แล้ว
หลายปีแล้ว
ก็มีคนมาซื้อถึงสวนเหมือนกันกับทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
จ้านี่จ้ะ
มี
ครับ แล้วมังคุดเราต้นใหญ่หรือยังครับตอนนี้
ต้น
ยังบ่ทันได้ผลผลิตดอกจ้ะ
นั่นครับ ไอ้ ยังบ่ทันได้ผลผลิต
โอ้
เพราะว่ามันอายุ8 ปีจังสิให้ลูกว่าซั่น
คือมังคุดมีอยู่10ต้น
เหลือบไปทางนู้นเห็นมีต้นสตอด้วยนะครับก็
ครับมีสตอด้วยครับสต
มีสตออยู่กี่ต้น
อที่ออกลูกอยู่2ต้นครับ
โอ
2 ต้น
้ ท่านผู้ชมลูกเงาะครับ นี่น่าจะเป็นผลผลิตชุดที่2นะครับชุดแรกน่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
จ้า
โอ้ เป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นแล้วอยากจะปลูกตามเลยไหมครับ อันนี้คือดินเดิมที่เราปลูกยางอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ต้นทุเรียนนี่คือพันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันหมอนทองครับ
เรามีเทคนิคในการเลือกต้นยังไงครับเห็นปลูกแล้วสวยสวยมากเลยครับ
การเลือกไอ้ต้นพันธุ์ก็คือ เวลาไปเลือกต้นพันธุ์คือข้างล่างเนี่ยมันให้มันใหญ่ครับ ให้ใหญ่แล้วก็ ในสวนนี่ก็คือให้เป็นกิ่งกระโดงครับบ่กิ่งข้าง เพราะว่าคันกิ่งกระโดงมันสิไวกว่ากิ่งข้างครับผม
พอเราได้กิ่งกระโดงมาเราซื้อมาต้นละประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ต้น140ครับ
แสดงว่าเราซื้อต้นเล็กมาแล้วแล้วเราปลูกได้กี่เดือนครับตอนนี้
ต้นประ ตอนนี้9 เดือนนี่ครับ
โอ้เป็นไงครับท่านผู้ชม9 เดือนเรามีเทคนิคในการปลูกยังไงครับขุดหลุมลึกไหมครับ
คือการขุดหลุมก็ขุดธรรมดาครับก็บ่ลึก เพราะว่าอยู่ประมาณเบ้ามันนะครับ
โอ้
เบ้าของไอ้ทุเรียน
ทุเรียนที่ได้มาเนาะครับเราต้องตัดแต่งรากข้างใต้ไหมครับ
ครับ คือรากข้างล่างคือขยำดินเอาดินออกที่มันนั่นเป็นรากคดแล้วก็เอา
กรรไกรตัด
กรรไกรตัดออกครับ
ถ้าเป็นรากขบ
อ๋อครับแล้วก็เรา
ครับเป็นรากคด
ใส่ฮอร์โมนเร่งรากไหมครับ หรือว่าปลูกได้เลยครับ
คือบ่มีการเร่งรากครับปลูกที่แรกเพราะว่าทุเรียนมันเป็นไอ้เฮาสิเอาอิหยังไปใส่ก่อนบ่ได้เพราะว่ามันบ่ทันรับสารอาหารคือเฮาตัดออกซื่อแล้วก็ปลูกเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
บ่มีอิหยังรองพื้นเลยตอน
แล้วเราใช้ไม้ค้ำไม้อะไรด้วยไหมครับ หรือว่าปล่อยไว้เฉยๆเลยครับ
แรกๆนี่คือเอาสแลมดำมามุงอยู่ประมาณ2 เดือนครับ
กันแดดเนาะครับ
ครับ
เราต้องหันหน้าใบไปทางไหนหรือเปล่าครับ
คือการหันหน้าใบคือบ่หันครับคือปลูกปกติเลย
ปกตินะครับ ให้โดนแสงร้อยไปเลยใช่ไหมครับแล้วก็เอาสแลนมาบังเอา
ครับคือโดน ครับ
โอ้ครับ หลังจากนั้นที่เราปลูกแล้วเราทำยังไงต่อครับเนี่ย
คือการปลูกแล้วก็คือไอ้ประมาณ2 เดือนก็คือมาเสริมรากครับเสริมรากคือก้นขี้ดินเข้ามาเลาะไอ้แถวข้างต้นมันให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆเพราะว่าก้นดินฮอดไสแล้วก็มันก็สิรากมันก็สิไปนำเรื่อยๆครับ
นี่คือเทคนิคในการล่อรากของคุณพ่อนะครับ
ครับ
ให้รากเดินตาม
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเราให้น้ำยังไงครับ มีเทคนิคในการให้น้ำไหมครับ ให้ทุกวันหรือว่ากี่วันให้ทีครับ
ให้น้ำนี่ก็คือการให้น้ำก็คือ2 มื้อเทื่อหนึ่งครับ
ครับ
คันมันแห้งหลายก็คือมาเบิ่งจับเบิ่งดินคันดินแห้งๆก็คือมื้อบ่เว้นครับคือมื้อต่อมื้อครับ
ช่วงหน้าแล้งทุกมื้อ
เราให้นานแค่ไหนครับ หรือว่าเดินดูเอาครับ
คือ ลักษณะในสวนนี่ก็คือเดินดูเอาครับคือบ่มีเวลาจับว่าสิใส่จักนาทีบ่เฮ็ดคือเบิ่งดินเอาครับว่ามันพอดีไป
ดูความชื้นให้กับพอดีกับต้นทุเรียนของเรานะครับ
ครับ ครับการระบบน้ำคือไอการสปริงเกอร์ครับคือใส่สปริงเกอร์
เราให้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ เราเอาน้ำมาจากไหนครับ
น้ำมาจากสระครับคือเป็นที่พักน้ำคือเอาน้ำโซลาร์เซลล์เปิดโซลาร์เซลล์ลงในสระที่พักน้ำไว้ฐานรถทุเรียนครับ
อ๋อ เราเอาน้ำจากใต้ดินขึ้นมาแล้วก็พักในสระ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเปิดสปริงเกอร์ใส่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นอาหารของเขาครับ เราต้องให้อาหารอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไอ้คำว่าอาหารคือปุ๋ยเนาะครับสำหรับทุเรียนเพราะว่า
ครับ
ทุเรียนที่ปลูกใหม่ๆคือจนกว่ายอดมันสิออกแบบนี้ครับใบเพชรสลัดออกมาค่อยสิใส่ปุ๋ยได้ครับ คันใบเพชรสลัดบ่ทันออกก็แปลว่ารากมันบ่เดินคันมันออกมาแบบนี้แปลว่ารากเดินแล้วก็คือใส่ปุ๋ยได้ครับมันสิอยู่ประมาณ2 เดือนครับที่สิใส่ปุ๋ย ก็
ปลูกได้2 เดือนแล้วก็มาดูว่าพร้อมที่จะใส่ปุ๋ยหรือยัง
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าเราใส่ปุ๋ยอะไรครับตอนนี้
ส่วนมากสิเป็นอินทรีย์หลายครับในสวนนี่ ว่าส่วนมากสิเป็นอินทรีย์
เราไม่ได้ใช้เคมีเลยใช่ไหมครับ
ครับ ไอ้เคมีก็ใส่แต่ว่าสิน้อยกว่าอินทรีย์ครับ ที่อินทรีย์ที่มาจาก ไอ้พืชครับบ่แม่นมาจากสัตว์เพราะว่าคันมาจากสัตว์
อ๋อ
เพราะว่ามันสิหมักหมมมาลางเจ้าก็สิมันก็สิเฮ็ดให้เป็นเชื้อราครับผมก็เลยเรียกอินทรีย์ที่มาจากพืชครับ
โอ้แสดงว่าถ้าเราใส่ไม่ดีมันก็จะมีโรคตามมา
ครับสิมีโรคตาม
ถ้างั้นก็ถามเรื่องโรคต่อเลยครับ เราปลูกนี่เราเคยเจอโรคอะไรหรือยังครับ
คือส่วนมากคันที่เจอโรคก็คือโรคไอเป็นก้านธูป โรคก้านธูปของทุเรียนนี่ที่มันมานี่มันสิมาจากพวก เพลี้ยไฟ ครับ จากเพลี้ยไฟก็คือมันสิกินลงมา กินให้แห้งลงมา
ใบร่วงหมด
คันเฮารักษาบ่ทันมันก็สิเป็นก้านธูปครับ
อ๋อแสดงว่าเราต้องหมั่นเดินดู
ครับ
ใช่ไหมครับว่าทุเรียนของเราเป็นยังไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเรามีวิธีรักษาไหมครับถ้าเราเจอโรคแล้วครับ
วิธีรักษาคือมันสิคันเป็นเพลี้ยไฟปึ๊บเพลี้ยไฟเข้าปึ๊บเชื้อราก็สิเข้ามาพร้อมกัน คันเชื้อราเข้ากับเพลี้ยไฟปึ๊บก็คือเบิ่งรากมันครับว่ารากฝอยมันรากหากินนี่ คันเป็นเชื้อราเข้ามันสิเป็นรากฝอยสีน้ำตาลครับคันเป็น รากไอ้ฝอยที่ออกไปแล้ว <coughs> เป็นสีครีมนี่คือรากที่สมบูรณ์ครับ คือเขาสิรู้เลยว่าอันไหนเป็นอันเชื้อราอันไหนสิบ่เป็นเชื้อราครับ ในรากของทุเรียน
แล้วระยะห่างที่เราปลูกนี่แนะนำให้เกษตรกรมือใหม่ปลูกระยะห่างเท่าไหร่ดีครับ
ไอ้สวนผมคือ7x7กับ7x8ครับ
โอ้7x7กับ7x8นะครับ ท่านผู้ชมมาดูอะไรครับนี่ นอกจากปลูกทุเรียนแล้วพื้นที่ว่างทางสวนจะได้ปลูกไม้ล้มลุกด้วยนะครับเดี๋ยวให้พ่อแนะนำหน่อยครับนี่ลูกอะไรครับ
ฟักทอง
ลูกบักฟักทองครับ
หรือว่าบักอื้อบ้านเฮานี่ล่ะ
ที่ปลูกเนี่ยคือบ่ให้น้ำเสียเปล่าจากการรดทุเรียน
แล้วก็เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างให้เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับพ่อเห็นใบไม่เหมือนพวกเลยครับ
อันนี้เป็นพันธุ์มูซังคิงครับ ไอเป็นทุเรียนลักษณะของไอ เพิ่นว่าพันธุ์มันมาจากไอ พันธุ์ของมาเลครับ
เป็นทุเรียนมาเลเซียนะครับพันธุ์มูซันคิงต้นนี้กี่ปีแล้วครับพ่อ
ครับ ต้นนี้เข้าปีที่4เดือนนี้แหละครับ
โอ้ปีหน้าก็น่าจะได้ผลผลิตแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะแต่งทรงแล้วก็ทำใบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วเห็นต้นนู้นทำไมทุเรียนมันแปลกๆแบบนี้ครับพ่อ
ทุเรียนต้นนี้มันเป็นโรคครับ แต่ว่าก็ผมก็เริ่มแก่แล้วมันก็ออกมาใบใหม่แล้วครับ
อ๋อแตกยอดใหม่แล้วใช่ไหมครับ
โรคอิหยัง
ครับ
ทีแรกมันไม่ได้สวยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าทุเรียนต้นนี้มันนี่คือการเป็นก้านธูปของทุเรียน
อืม
เพราะว่าเป็นก้านธูปนี่คือ รากเขานี่สิเป็นสีน้ำตาล คือมันเป็นโรคเชื้อราครับ
แล้วพ่อก็ใช้วิธีไหนแก้ครับตอนนี้
คือเอายาเชื้อรามาใส่ครับ
อืม
ยาเชื้อรามาลดบริเวณต้นแล้วก็ลดลำต้นนะครับ
ครับเห็นใบเริ่มออกใหม่แล้วครับพ่อ
ครับ ครับ
เริ่มแตกใบสวยแล้วครับ
ครับ ใบเริ่มออกมาแล้ว
ครับไปเดินต่อเลยครับพ่อ
ดูต้นที่มันออกลูกขึ้นมาขายแพงก็ได้
ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ต้นครับพ่อ
รวมทุเรียนทั้งน้อยทั้งใหญ่อยู่ในสวนก็150นี่แหละครับ
โอ้มีทั้งหมด150ต้นเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ครับรวมน้อยรวมใหญ่ครับ
รวมน้อยรวมใหญ่โอ้อีก7 ปีเอาต้นละ 20,000 พอครับพ่อก็จะได้ประมาณ3 ล้านบาทต่อปีแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ
มาดูต้นนี้ครับทุเรียน4 ปี มีลูกแล้วครับท่านผู้ชม ผมเห็นแล้วครับ1ลูก
ต้นนู้นอีกค่ะ
ต้นนู้นก็มีแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ต้นนี้ครับ
ทุเรียน4 ปี
นี่ใช่ไหมครับพ่อเราดูดน้ำขึ้นถังนี้
บ่ครับน้ำนี่คือใส่ในครัวเรือนครับเพราะว่าน้ำจากโซลาร์เซลล์คันสิใส่ในครัวเรือนก็คือปิดวาล์วให้มันขึ้นนี่
โอ้ อ๋อ
คันเต็มถังปึ๊บก็คือปล่อยลงสระครับ
เปิด องศาแล้วเราก็ดูจากสระ
ครับเขาสระขึ้นมาใส่ทุเรียนครับ
ใส่ต้นไม้
แล้วก็มีเงาะอยู่หลายต้นเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ครับมีเงาะอยู่หลายต้นครับ
อ๋อ
อายุของเงาะอยู่นี่ก็สิพร้อมกันกับทุเรียน
พร้อมทุเรียน
แต่หลักๆก็เป็นทุเรียนนะครับ
ครับ
จ้า
ต้นสวยมากเลยครับพ่อนี่
อันนี้แต่งแล้วครับแต่ง
แปลง
โอ้
กิ่งแล้วต้น
เพื่อรองรับผลผลิตปีหน้า
เพื่อรองรับผลปีหน้าผลผลิตปีหน้า
นี่มันจะเริ่มออกดอกแล้วเรารดน้ำมันก็เลยเป็นตาใบใช่ไหมครับแต่ดีแล้วครับปีนี้เราไม่ต้องเอาผลผลิตไว้
ครับมัน ครับ
ต้นมันยังน้อยอยู่
ปีนี้เป็นดอกหลายแต่ว่าบ่เอา
ครับ ครับ
ต้นมันยังเล็กอยู่
ครับ
และเรามาดูขั้นตอนสำคัญสำหรับวันนี้เลยนะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาตัดทุเรียนกันนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณพ่อตัดทุเรียนเลยครับ
ขั้นขั้น
เป็นไงครับท่านผู้ชมน่ากินไหมครับทุเรียนเดี๋ยวเราจะปอกให้ชมให้ชิมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับทุเรียน
ลูกงาม
หน่วยนี้ครับ
ออกไปทั้ง
สวยด้วยครับ ลูกนี้ก็น่าจะประมาณ4 โลกว่าๆนะครับเกือบ5 โลนะครับ โอ้สวยมากครับเดี๋ยวผมลองเคาะก่อนครับสุกหรือยังครับ โอ้แก่แล้วครับ จัดแน่ครับลูกนี้ จัดว่าเด็ดครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับก่อนอื่นดูครับเม็ดลีบมากเลยนะครับนี่ครับหมอนทองแท้ๆเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครีมมี่มากเลยครับ texture สัมผัสอะไร ครบองค์ประกอบนะครับอร่อยครับ อร่อยครับการันตีเลยครับ หลังจากที่ได้กินทุเรียนเมื่อกี้นะครับโอ้โหรสชาติอร่อยมากเลยนะครับและวันนี้ก่อนจากไปนะครับก็อยากจะให้พ่อกับแม่ได้ฝากช่องทางในการติดต่อสำหรับสวนทุเรียนสวนนี้นะครับเดี๋ยวเชิญคุณพ่อฝากช่องทางเลยครับ
ทุเรียนพ่อโฮมแม่ถนอมครับแล้วก็ Facebook ก็คือตู้โฮมผู้เพ่งใจครับ
ค่ะแม่ถนอมผู้เพียงใจ
สำหรับวันนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอกุดจับต้องขอขอบคุณทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เป็นค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทางช่องทางด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ